สวัสดีค่ะอย่างแรกเลยนะคะก็ด้วยความเคารพต่อกระบวนการยุติธรรมนะคะที่ฉันขอน้อมรับคำวินิจฉัยของสารธร,รมานูนค่ะแต่ว่าในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะคะก็ขอยืนยันค่ะว่าขอยืนยันความโดยสุดใจนะคะความตั้งใจอย่างแท้จริงที่ตั้งใจจะทำเพื่อประเทศตลอดมานะคะ ไม่ว่าบทสนทนานั้นที่เป็นคลิปเสียงออกไปดิฉันเองไม่ได้ขออะไรเพื่อเป็นประโยชน์ของตัวดิฉันเองเลยนะคะก็อยากจะบอกพี่น้องประชาชนอีกครั้ว่าสิ่งที่สําคัญที่สุดที่ดิฉันยึดมั่นเสมอนั่นก็คือชีวิตของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นทหารเป็นพลเรือนดิฉันตั้งใจจริงๆนะคะด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นว่า จะทำอย่างไรเพื่อรักษาชีวิตเขาเหล่านั้นไว้ให้ได้นะคะคลิปนี้ก็เกิดขึ้นก่อนการประทะที่รุนแรงในวันที่24กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะก็ขอยืนยันเรื่องนี้อีกครั้งเพราะเป็นเรื่องที่ตั้งใจจะสื่อสารจริงๆนะคะก็คำตัดสินของศาลในวันนี้นะคะก็เป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างฉัพลันนะคะ เราก็ต้องมาช่วยกันค่ะทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลเองฝ่ายค้านนะคะประชาชนเองทุกๆคนก็ต้องมารวมใจกันค่ะสร้างเสถียรภาพทางการเมืองของเราให้กลับมาเข้มแข็งให้ได้ให้ไม่มีจุดเปลี่ยนอย่างฉพรันเช่นนี้อีกแล้วก็แน่นอนค่ะดิฉันเองในะาะนะคนไทยคนหนึ่ง ดิฉันต้องขอขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ได้ให้โอกาสดิฉันทํางานเพื่อประเทศชาติมาเกือบหนึ่งปีเต็มดิฉันมีความภาคภูมิใจที่ได้มาอยู่ตรงนี้ได้ทําเพื่อประเทศชาตินําประสบการณ์นําความตั้งใจมาเพื่อจะพัฒนาประเทศชาติเพื่อจะให้ประเทศไทยของเราเต็มไปด้วยโอกาสดิฉันคิดค่ะว่ายังไงก็ตาม รัฐบาลต่อจากนี้ก็จะนำในเรื่องของโอกาสกลับมาให้พี่น้องประชาชนให้ได้เพราะว่าการที่พี่น้องประชาชนสามารถลืมตาอ้าปากกินดีอยู่ดีได้นั่นเองคือพื้นฐานที่สำคัญในการเป็นประเทศที่เข้มแข็งประเทศที่มีสเสถียรภาพดิฉันในฐานะคนไทยคนหนึ่งมีความรักชาติศาส,สนาพระมหากษัตริย์ สุดหัวใจเท่าที่คนไทยคนหนึ่งจะทําได้ยังขอยืนยันเรื่องนี้ตลอดไปค่ะต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ให้โอกาสต้องขอขอบคุณครอรมอที่ทํางานร่วมกันมาขอบคุณสื่อมวลชนขอบคุณทุกท่กทานที่ให้โอกาสที่ให้ความรู้ที่ให้ประสบการณ์ทําให้ดิฉันได้รู้ข้อดีข้อเสียของตัวเองพร้อมที่จะพัฒนาต่อไปแน่นอนค่ะว่ามีส่วนไหนที่ดิฉันจะ ทำเพื่อช่วยประเทศช,ชาติให้ดีขึ้นได้ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ดิฉันก็ยินดีที่จะทำทั้งนั้นแน่นอนค่ะต่อจากนี้ขอส่งกำลังใจให้ทีมบริหารทุกทกท่านนะคะช่วยกันพัฒนาประเทศต,ต่อไปดิฉันเองก็จะคอยติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วก็คอยเป็นพลังที่ดีให้กับประเทศชาติของเราต่อไปค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ